สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิกกี้พิคา Channel ค่ะ สวัสดีค่ะราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 20 มีนาคม การแบ่งวันที่นะคะ จะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ และการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปนะคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้ค่ะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ มาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันค่ะสำหรับคนโสดราศีมีนนะคะ ที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ เปิดไพ่พลังงาน Energy หลักของคุณเลยนะคะ ไพ่สี่เหรียญ ช่วงนี้น่าจะเก็บอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เก็บเงินไปด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง รักใครสักคนหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องแข่งขัน หรือคุณจะต้องมีความเพียบพร้อมทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ รักใครก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ อยู่ไกลเกินเอื้อม ฉันอาจจะแบบ เขาอาจจะไม่ชอบฉัน ฉันอาจจะไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Moon ขึ้นมานะคะ ในอดีตที่ผ่านมา มาพร้อมกับเทพของความเปลี่ยนแปลง The Temperance พยายามใช้สติมากกว่าหัวใจ แต่ก็คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกนะ คิดกลับไปกลับมาตรงนี้ค่ะ ไม่สบายใจ ไม่มั่นใจ ไม่ไว้ใจ Ace of Swords เข้ามาพร้อมๆกับ 10 ถ้วย รู้สึกผูกพันกับเขานะคะ ผูกพันกับเขา แต่ทีเนี้ยค่ะ คุณจะต้องมีสติควบคู่กับหัวใจด้วย นั่นแสดงว่าคุณน่าจะไปหลงรักคนที่เขามีเรื่องราวของอดีตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คนที่เขามีคนรักอยู่แล้วไหมนะคะ หรือว่า อุปสรรคปัญหาอาจจะมาเรื่องของครอบครัวได้ด้วยนะคะ ระยะทาง คนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ไม่สบายใจ คุณอาจจะไปหลงรักคนที่เขามีความเพียบพร้อม มีความอบอุ่นก็ได้ หรือไม่ก็นี่แหละ คนที่เขามีเจ้าของนะคะ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาอะอยากขอโอกาสจากเขาอะค่ะ คนคนนี้นะคะมีพลังทำให้คุณคิดมาก แล้วก็รู้สึกพิเศษมากเลย เหมือนพรหมลิขิตอะค่ะ แต่ว่าทำอะไรมากไม่ได้นะคะ เป็น The Hangman เลย ก็คือคิดนะคะ ถูกชะตาต้องใจเป็นพรหมลิขิต แล้วก็คิดมากด้วย แต่ว่าเหมือนไม่มีอิสระได้ทำตามหัวใจของตัวเองอะค่ะ ไม่อยากจะปล่อยคนคนนี้ไปเลยนะคะ ต้องเก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้แบบนี้ค่ะ แล้วฝั่งนี้ล่ะคะจะเป็นไงบ้างคะ คนโสด แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในฝั่งนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ Queen of Swords 10 ดาบ 2 ดาบ ซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณน่าจะผิดหวังในด้านของความรัก แต่ก็ตัดใจจากเขาไม่ได้อะค่ะ ผูกพันกับเขานะ แต่ว่า มีเรื่องของ คนใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะเป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานไหม คุณอาจจะเป็นหลงรักเพื่อนผู้ร่วมงานเดียวกัน แต่ว่าเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วแบบนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าเราอาจจะรักกันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าไงก็ตาม คุณก็ตัดใจจากเขาไม่ได้ รู้สึกกังวลใจอยู่อะค่ะ รู้สึกไม่สบายใจอยู่อะนะคะ เป็นไปได้ไหมคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คนที่ราศีมีนตกหลุมรักนะคะ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ คุณรู้สึกยังไงกับราศีมีนคะ เขาก็คิดมากเหมือนกัน เขาก็ชอบคุณนะ แต่เราน่าจะ รักกันไม่ได้อะ เขาก็เลยเหมือนอยากจะบอกให้คุณว่า move on ไปข้างหน้าเถอะอะไรแบบนี้ค่ะนะ เหมือนไม่อยากจะให้คุณผิดหวังอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาตัดสินใจอะไรไม่ได้นั่นเอง ไม่อยากให้คุณเสียเวลากับเขาอะนะคะ ถ้าไม่มีคนนี้แล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ ถ้า move on ไปข้างหน้าเราจะเจอคนใหม่ๆไหมคะ เจออยู่แล้วค่ะ ราศีมีน คุณหลีกเลี่ยงในด้านของความรักไม่ได้เลยนะคะ การพบเจอคนที่ใช่แล้ว แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่มีปัญหาก็คือเราไม่มั่นใจหรือว่าเรารู้สึกอึดอัด ไม่มีอิสระในการตัดสินใจก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการเจอจากการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ การพบเจอกัน เราก็มีความขัดแย้งกันอะซึ่งอาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ แต่ว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ แล้วทำไมขัดแย้งคะ ใช่แล้วไง อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกก็ได้ก็คือเขาไม่พร้อมที่ชัดเจนกับคุณนะ แต่คุณรู้สึกผูกพันตั้งแต่แรกพบเลย อย่างเงี้ยค่ะ อยากมีใครสักคน แต่เขาน่าจะเลือกคนที่ สามารถเป็นสายเปย์ให้เขาได้ไหม เขาอาจจะเลือกคนที่มีฐานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวคุณเห็นไหม คุณมีแค่ใจแล้วจะไปสู้อะไรกับใครๆได้แบบนี้ค่ะ ขอไพ่แนะนำเลยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีมีนค่ะ The Devil นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ อาจจะเป็นรักฉาบฉวยนะคะ เรื่องเซ็กผลประโยชน์หรือรักต้องห้ามก็ได้นะคะ ระวังใจด้วยเนาะ Three of Pentacles Six of Wands Three of Cups The Hermit การตกหลุมรักอะค่ะเป็นเรื่องที่ดี แต่การลุ่มหลงและตกหลุมรักโดยที่เรายังไม่ได้รู้จักกันจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ The Hermit ก็คือลองกลับไปคิดทบทวนให้ดีนะคะ แล้วก็ move on ไปข้างหน้าค่ะนะคะ The Devil มาพร้อมกับ Three of Cups คนที่ใช่แต่ว่าเป้าหมายของเราอาจจะต่างกันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการคู่ชีวิตต้องการแต่งงานต้องการไปด้วยกัน ต่อให้รักแค่ไหน แต่ถ้าหากว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้จริงใจกับเราไม่ได้จริงจังกับเราเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าจงมีสติแล้วก็ move on ไปข้างหน้านะคะ ไปข้างหน้าไหนคะ The Sun การเริ่มต้นใหม่นั่นเองอะค่ะ ก็คือถ้ารักคนคนนี้นะ ก็ลองเริ่มต้นไปด้วยกันนะคะ ให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนนะคะ แต่ถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณก็ต้อง move on ไปข้างหน้าแล้วเริ่มต้นใหม่นั่นเองอะค่ะนะคะ หาคนที่ถูกใจอะง่าย แต่ว่าคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ มันเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้น The Sun ก็คือทุกการเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนไม่โสดคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนมีคู่นะคะช่วงนี้ค่ะ The Empress ขึ้นมาเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ มีความเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ อาจจะมีการตั้งครรภ์การแต่งงานเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ ช่วงนี้กินดีอยู่ดีมีออร่านะคะ มีความเพียบพร้อมทุกอย่างเลย หน้าที่การงานนะคะ ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ค่ะ พลังงานของคุณคู่ควรกับคนที่ดีๆมากเลยนะคะ เพราะคุณมีพร้อมหมดเลยนี่นานะ Ace of Cups The Star ในอดีตที่ผ่านมา King of Pentacles The Strength The Death เป็นพลังงานที่คุณไม่สามารถเอาชนะใจคนรักได้เลย พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ พยายามที่จะ สงบศึกอะค่ะ พยายามที่จะคืนดีกันนะคะ จบ เรื่องราวของการทะเลาะกัน การไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนต้องรอคอยอยู่ตรงนี้นะคะ รอแล้วรออีกค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเรื่องราวของคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะคะ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่นะคะ หรือว่ารอคอยให้เขาเป็นคนใหม่ หรือไม่ก็รอให้เขาเปลี่ยนใจอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ ที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราสองคนนะคะ ถ้าพลังงานของคนที่มีความสุขอะค่ะไพ่พลังงานเหล่านี้ก็คือจบปัญหาทุกอย่างวันนี้ค่ะ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นก็คือการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ การ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอะนะ ช่วงนี้คนรักนะคะ บ้างานทำแต่งาน อยู่แต่กับบ้านกับครอบครัว คุณรอคอยเขานะ รอคอยด้วยความเข้าใจ คุณรู้สึกว่า มันคุ้มค่าที่เราจะกลับมาคืนดีกันนะคะ คุณพร้อมที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดี เป็นภรรยาเป็นสามีที่ดี แต่ว่าทีนี้ค่ะ คนรักน่าจะไม่พร้อมก็ได้นะคะ เขาอาจจะ ต้องมีภาระหน้าที่ ต้องดูแลครอบครัว ต้อง หรือว่าเขามีอดีตไหมนะคะ เหมือนกับว่ามีอุปสรรคเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ ซึ่งคุณพยายามเข้าใจเขานะ แล้วก็รอเขาได้ อยากจะขอโอกาสจากเขาอะค่ะ คุณอยากที่จะมีครอบครัวแล้วนะคะ อยากที่จะเป็นคนพิเศษ แต่ดูเหมือนกับว่าเขามีเวลาให้แต่ตัวเอง ให้แต่คนรอบข้าง ไม่มีเวลาให้กับคุณเลยนะคะ ทำให้คุณน่าจะน้อยใจอยู่ตรงนี้ค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนรักบ้างนะคะ คนรักของราศีมีนค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ รู้สึกยังไงกับราศีมีนคะ Ace of Wands การเริ่มต้นใหม่นะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะวุ่นๆอยู่กับการเริ่มต้นใหม่ การเดินทาง หน้าที่การงานใหม่ๆ อะไรของเขาไหม ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้องแบกรับอะนะคะ คุณเป็นเหมือนบอสเขาเลยค่ะ เขาบอกแบบนั้น The Empress The Emperor นะคะ Nine of Pentacles เขาก็รักคุณอยู่นะ แต่ด้วยหน้าที่การงานไหมนะคะ ทำให้เขาไม่มีเวลาให้คุณ เขารักคุณแต่เริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจ เพราะเราไม่คุยกัน คุณน่าจะเป็นคนบอกเลิกเขานะ เหมือนไม่แคร์ เหมือนเย็นชาค่ะ แต่เราก็ตัดใจจากกันไม่ได้ เขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณแหละนะคะ ก็อยากจะจบปัญหา อยากจะคืนดีกันนี่แหละนะคะ เหมือนทะเลาะกันไปจนแก่เลยอย่างเงี้ยค่ะ เรามีความสุขไปด้วยกัน คือแม่หมออยากจะบอกว่าไม่ว่าที่ผ่านมาคุณสองคนจะเข้าใจผิดหรือทะเลาะกัน หรือว่าไม่พูดคุยกันยังไงก็ตาม เราก็ตัดใจจากกันไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยกันนั่นเองนะคะ คนมีคู่นะคะระหองระแหงกันแต่สุดท้ายแล้วเราก็กลับมาคืนดีกันนั่นเองอะค่ะเหมือนทะเลาะกันไปจนแก่เลยนะคะแต่ต่อไปนี้น่าจะแบบเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองอะนะ แล้วฝั่งนี้ล่ะคะจะเป็นไงบ้างคะจะดีขึ้นไหมคะ ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผล ความหึงหวงมากจนเกินไปหรือว่าการแบบจับผิดการ คิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราต่างคนต่างคิดมากเลยจริงๆแล้วเราก็เหมือนเป็น partner ที่ดีต่อกันนะ Queen of Wands พร้อมกับ King of Wands นะคะก็คือผู้ชายที่แข็งแกร่งก็ต้องมีผู้หญิงที่ฉลาดอยู่เคียงข้างนะคะซึ่งใช่อะแต่บางครั้งความฉลาดทำให้เราคิดมากนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของเพื่อนหรือว่าอดีตคนเก่าๆอะไรแบบนี้ไหมเข้ามาทำให้แบบเราไม่มั่นใจในความรักอะค่ะแล้วเริ่มออกห่างกันไปทุกทีทุกทีนะคะ อย่าให้คนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์หรือว่าหน้าที่การงานอะนะคะหรือว่าเพื่อนหรืออะไรก็ตามความไว้ใจค่ะปากนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับราศีมีน คนรักของราศีมีนค่ะคุณจะ take action ยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะจริงๆแล้วเขาก็ take action นะแต่ว่าราศีมีนต้องระมัดระวังเรื่องของความหึงหวงด้วยอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลเนาะ เราทะเลาะกันบ่อยอะนะคะจนเขาไม่อยากจะทำอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่มคิดมากในความสัมพันธ์แล้วนะคะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม มาดูไพ่แนะนำกันค่ะ ถ้ารักแล้วก็คงต้องเข้าใจอะนะคะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอะค่ะ Page of Swords ขึ้นมาอย่าอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรแล้วก็คิดไปเองอะนะคะแล้วก็เหมือนเก็บความรู้สึกเอาไว้อะคนหนึ่งคนไปเขาก็ไปเรื่อยๆแต่คนที่น้อยใจแล้วก็เก็บความรู้สึกเอาไว้อยู่แบบนี้แล้วก็ลังเลสับสน ดำกับขาวอยู่ตรงนี้ค่ะเหมือนต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอะ พูดออกไปนะคะเรียกร้องความยุติธรรมค่ะนะคะในสิ่งที่อยากพูดออกไปค่ะแล้วก็เพื่อที่เราจะได้แบบสานต่อความสัมพันธ์ไปด้วยกันได้นั่นเองอะนะคะ เงียบแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ จงตัดสินใจทำอะไรสักอย่างได้แล้วนะคะ เพื่อให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์ของเราสองคนนั่นเองค่ะ Six of Wands นะคะ ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันค่ะนะคะ อุปสรรคครั้งนี้ค่ะ อาจจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นด้วยการสื่อสารก็ได้ เป็นกำลังใจให้กับราศีมีนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ